เมื่อวานนี้นะคะที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะเกิดเรื่องดราม่าหนักเลยนะคะจากเจ้าหน้าที่เนี่ยของประจำคณะวิจิตรศิลป์นะคะได้เข้าไปรื้อแล้วก็ทำลายผลงานศิลปะของนักศึกษาเกิดการโต้เถียงกันอย่างดุเดือดเลยล่ะค่ะล่าสุดสภานักศึกษาเนี่ยออกหนังสือเพื่อขอให้อธิการบดีมหาวิทยาลัยออกมาชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ นี่นะคะเป็นคลิปเหตุการณ์ที่นักศึกษาค่ะคณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยเข้าไปถามเจ้าหน้าที่นะคะว่าทำไมต้องมารื้อถอนผลงานศิลปะที่จะแสดงไว้ณหอนิทรรศการศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะก็เป็นผลงานของน้องเขาอะค่ะเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปรื้อนะคะแล้วก็เอาผลงานเนี่ย
อันนี้คือมาเก็บ
ใส่เข้าไปในถุงขยะนะคะ ฝั่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็บอกว่าการจัดการแสดงในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้รับการอนุญาตจากทางมหาวิทยาลัย
อ๋อ งานผมอยู่ไหนครับ
ซึ่งก็ไม่สามารถทำได้เราไปชมคลิปบางช่วงบางตอนกันค่ะ
คือมันเป็นทรัพย์สินของผมอะ
คุณอยู่คณะอะไรคุณเป็นนักศึกษาหรือเปล่าคะ
คือถ้าอย่างนั้นเนี่ยถ้าคุณจะอ้างว่าคุณเป็นเจ้าหน้าที่คณะคุณก็แสดงบัตรมาก่อน
ไปดีกว่าคุณไม่บอกว่าคุณเป็นใครไม่ต้องพูด
แสดงบัตร คุณจะต้องแสดงบัตร
ไปดีกว่าไปดีกว่าไม่
ถ้าคุณไม่แสดงบัตรอันนี้ก็คือการลักทรัพย์ อันนี้คือการขโมย นี่คือการทำผิดซึ่งหน้า
เพราะว่างานมันมันก็เป็นทรัพย์สมบัติของพวกผมอะ
งานมีมูล
หลังจากที่มันมีการโต้เถียงดุเดือดเนี่ยแหละค่ะเจ้าหน้าที่คนนี้นะคะก็ขับรถออกไปนะคะแต่ว่าขับไปไม่ถึงไหนค่ะนักศึกษาคนนี้ก็ตั้งใจเลยนะคะไปขวางหน้ารถค่ะนอนขวางเลยนะคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นไปถึงอาจารย์ไปถึงหูของอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทัศนัยเศรษฐเสรีอาจารย์สาขาสื่อสารศิลปะและการออกแบบก็ได้เข้ามาพูดคุยเจรจาต่อรองนะคะใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมง อาจารย์ก็ยังบอกกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะว่าอย่าทำอย่างนี้ศิลปะอับอายมามากพอแล้วเพราะคนที่ไม่รักเสรีภาพแบบนี้
อย่าทำอย่างนี้อีกศิลปะอับอายมามากพอแล้ว เพราะไอ้คนที่มันไม่รักเสรีภาพแบบเนี้ย
จากคลิปวิดีโอดังกล่าวนะคะก็ได้ระบุว่าผู้ที่สั่งการให้รื้อถอนงานศิลปะเนี่ยคือคณบดีและรองคณบดีคณะวิจิตรศิลป์เรื่องนี้นะคะก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ให้สภานักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยออกจดหมายเปิดผนึกถึงอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และคณบดีคณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในจดหมายเนี่ยเนื้อความเขียนว่า สภานักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ในฐานะองค์กรที่เป็นตัวแทนสะท้อนเสียงของนักศึกษาขอตั้งข้อซักถามต่อเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้น และขอให้คณบดีคณะวิจิตรศิลป์ออกมาชี้แจงเหตุการณ์ดังกล่าวต่อสาธารณะ และขอให้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและชี้แจงต่อนักศึกษาโดยเร็วที่สุด เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกระทบกับทรัพย์สินของนักศึกษาและเกี่ยวข้องโดยตรงกับสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกของนักศึกษาในพื้นที่มหาวิทยาลัย ก็เป็นหน้าที่ของสภามหาเป็นหน้าที่ของสภานักศึกษาในการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งสิทธิเสรีภาพของนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ อืม